ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย
ผีผี
ผมไม่ใช่ผีนะครับ
เอ้า คนนี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะตื่นสิคะตื่น
เฮ้ยไมเคิลแกดูนั่นดิ
อะไรวะแดเนียล ก็มันจะใส่ยังกล้าขโมยของกันอีกเหรอวะ
แบบเนี้ยต้องถ่ายคลิปประจาน
แดเนียล นั่นมันแม่บ้านบริษัทแล้ววะ
เออว่ะจริงด้วย
งั้นเรารีบบอกผู้จัดการดีกว่า
น่าจะอันนี้แหละ คุณตื่นสิคะ
คุณช่วยผมไว้เหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
คุณไม่เป็นไรก็ดีแล้วแต่ฉันมีงานต้องทำอ่ะขอตัวก่อนนะคะ
ผู้จัดการครับผู้จัดการ
มีอะไรแดเนียล
เมื่อกี้ ผมเห็นแม่บ้านคนใหม่ ขโมยของคนที่เป็นลมอยู่หน้าออฟฟิศครับ นี่ครับหลักฐาน
จริงด้วย ปกติแม่บ้านคนนี้ก็ดูเป็นคนดีนะ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนแบบนี้
ผมว่าผู้จัดการต้องจัดการเลยนะครับเพราะถ้าทำแบบนี้มันส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของบริษัทเราผู้จัดการต้องไล่ออกครับ
งั้นคุณไปเรียกตัวเขามา
ได้ครับ
ผู้จัดการเรียกฉันมีอะไรเหรอคะ
หยุด อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ฉันกลัวของหาย
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ
หยุด แกยืนอยู่ตรงนั้นแหละ เธอก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนี่ ฉันไล่เธอออก
ฮะ ไล่ฉันออกฉันทำอะไรผิดอะคะผู้จัดการ
ยังจะมากล้าถามฉันอีกเหรอ ที่หน้าออฟฟิศเมื่อกี้ เธอทำอะไรไว้ ไอ้ขี้ขโมย
ผู้จัดการคะฟังฉันอธิบายก่อนนะคะมันไม่ใช่อย่างที่ผู้จัดการคิดนะคะ
พอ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 ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ออกไป Get out!
คุณครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เอาคุณทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ได้อ่ะ
คุณมีปัญหาอะไรเล่าให้ผมฟังได้นะครับ
ฉันแม่งโคตรโชคร้ายเลยอ่ะเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ไม่กี่วันก็โดนไล่ออกทั้งที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
นี่คุณทำงานที่บริษัทนี้เหรอครับ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณ คุณช่วยตามผมมาหน่อยได้ไหมครับ คุณผู้จัดการครับ มาพบผมที่ห้องหน่อย
คุณเนทเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ อ่ะ แม่บ้านคนนี้ ฉันไล่เธอออกไปแล้วไม่ใช่หรอ เธอยังมายืนเสนอหน้าแสลนแต่งอีกทำไม ฮะ
ผมเป็นคนเชิญเขาเข้ามาเองแหละครับ
คุณเนทแต่ผู้หญิงคนนี้เขาไว้ใจไม่ได้นะคะ เขาเป็นคนขี้ขโมย
แต่ฉันไม่ได้ขโมยอะไรนะคะ
ฉันไม่เชื่อ
พ่อนะครับคุณนิว คุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะครับ เมื่อเช้าที่หน้าออฟฟิศเนี่ย ผมเวียนหัวเลยเป็นลมล้มลงไป และแม่บ้านคนนี้เขาก็เป็นคนช่วยผมไว้ คุณเป็นถึงผู้จัดการทำไมคุณไม่สอบถาม หรือสืบหาความจริงก่อนล่ะครับ นี่คุณคิดจะไล่ใครออกตามอำเภอใจแบบเนี้ย ผมว่ามันไม่ใช่นะครับ
คุณเนทฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ครั้งหน้าฉันจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
เออ ว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอครับ
จ้าโอค่ะ
จ๊ะโอ คุณรับเงินนี่ไว้นะครับ
เงินอะไรคะ ฉันรับมันไม่ได้หรอกค่ะ
รับไว้เถอะครับ คิดซะว่าเป็นโบนัสล่วงหน้าสำหรับตำแหน่งเลขาของผมแล้วกัน
ว่าไงนะคะ เลขา
ใช่ครับ
ตำแหน่งนี้ฉันกลัวฉันทำไม่ไหวอะค่ะ ฉันไม่ได้เรียนจบสูง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอน
ๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆ